โอเคครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปกิจกรรมนะครับผมก็ต้องขอฝาก กลุ่ม Line Ranger ของผมหน่อยละกันนะผมเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะผมเกี่ยวกับเกม Line Ranger และเกมอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพูดคุยทั่วไปหรือว่าพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมหรืออะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็อัปเดตของเกม Line Ranger นะครับผมไวก่อนใครนะครับผมโอเคก็สามารถเข้ากลุ่ม LINE ได้ทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะครับผมเพื่อมาพูดคุยนะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยถ้าผมว่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะไปคุยด้วยนะครับผมโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมTHERacheNกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปแล้วนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับเรื่องวันนี้นะครับก็คือเราจะมาแจกครับผมเราจะมาแจกแพ็กเกจนี้นะครับผมแพ็กเกจทางด้านของแพ็กเกจตุ่มรับเรนเจอร์เดือนพฤษภาคมนะครับผมโอเคเรื่องแพ็กเกจนี้เนี่ยนะครับก็เพิ่งเปิดขายได้ประมาณ3 วัน 4 วันแล้วนะครับผมก็ใครเนี่ยนะครับก็อยากร่วมกิจกรรมเพื่อเอาแพ็กเกจฟรีเนี่ยนะครับก็ร่วมได้นะผมเดี๋ยวผมขึ้นของรางวัลเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปฟังกิจกรรมนะผมของรางวัลนะครับก็คือแพ็กใหญ่ที่ตัวเนี่ยนะครับจะเป็นตุ่มรับเรนเจอร์เดือนพฤษภาคมนะครับผมก็คือนะครับผมจะให้ทาย sub ช่องผมนะครับ sub ตะไคร้ผู้ติดตามช่องผมนะครับว่า ผมเนี่ยนะครับ3,333 sub เนี่ยตอนเวลาไหนนะครับซึ่งมีคำใบ้ให้นะผมนั่นก็คือ ระหว่างประมาณเที่ยงตรงนะครับถึงบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงตรงนะครับผมก็ใครนะครับที่ตอบถูกนะครับผมอันนี้ตอบได้คนละสองเวลานะครับผมสองคำตอบนะครับผมโอเคก็ทำกันตามกติกากันด้วยนะครับผมก็กดไลค์เพจนะครับผมกดติดตามช่องนะครับผมอันนี้ต่อคนที่ยังไม่ติดตามนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับฝากกดติดตามแล้ว ฝากกดไลค์เพจด้วยนะครับผมนะครับเพื่อเป็นกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมโอเคแล้วก็รางวัลมีดังนี้ครับผมตุ่มรับเรนเจอร์นะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ทายถูกเป๊ะๆนะครับผมทายถูกเป๊ะๆเลยนะครับผมทายถูกเวลาเป๊ะๆเลยนะครับผมก็จะได้รับในทางของแพ็กเกจนี้ไปนะครับผมก็ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมปิดรับ วันปิดรับคำ ตอบนะครับแล้วก็เฉลยวันที่8นะครับผมโอเค นะครับแล้วก็ รางวัลคนที่ตอบใกล้เคียงนะครับผมใช่รางวัลคนที่ตอบใกล้เคียงไหมนะครับก็เป็นรางวัลที่ตอบใกล้เคียงนะครับผมก็จะมีในทางด้านของแพ็กการ์ด การ์ดเรนเจอร์นะครับผมแล้วก็แพ็คขนนกนะครับเป็นปลอบใจนะครับรางวัลปลอบใจนะครับผมอันนี้เป็นข้างเคียงเท่านั้นนะครับผมถ้าทายตอบถูกนะครับผม แล้วถ้ามีสมมุติมีคนตอบถูกนะครับผมแล้วผมไปดูหน้าเฟซเขานะครับเขาไม่เปิดแชร์ไม่แชร์นะครับหรือว่าแชร์แต่ไม่เป็นสาธารณะนะครับอันนี้ก็คือตัดสิทธิ์นะครับผมต้องแชร์ลงหน้าเฟซตัวหรือแชร์ลงกลุ่มนะครับผมเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับผมโอเคอันนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็คอมเมนต์พร้อมแนบรูป คอมเมนต์เวลานะครับคอมเมนต์เวลานะครับว่าผมเนี่ย3,300อะไรต่างๆรับตอนเวลาไหนนะครับผม คอมเมนต์ได้คนละ2คำ2เวลานะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมเนี่ยนะครับก็ กดลิงก์กดเข้าไลน์กลุ่มด้วยนะผมเป็นไลน์กลุ่ม Open Chat ของผมเองนะครับเป็นกลุ่มไว้สำหรับพูดคุยนะครับผม กิจกรรมนี้นะครับผมก็ ทุกคนร่วมเล่นกันได้นะครับผมทุกคนร่วมเล่นกันได้นะครับหรือว่าใครที่ คิดว่าไม่ได้กิจกรรมเนี่ยหรือว่าเติมไปแล้วนะครับผม ก็ขอเป็น ID ที่ยังไม่เคยเติมแพ็คต่างๆเหล่านี้นะผมอย่างเช่นถ้าคุณได้ ตุ่มรับเรนเจอร์เนี่ยนะครับแต่คุณเติมไปแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมโอเคหรือว่าจะเอา ID ใหม่มาเพื่อรับรางวัลก็ได้นะครับผมอันนี้ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าID ไหนที่เติมการ์ดเรนเจอร์ไปแล้วนะครับผมหรือว่า เติมไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะครับหรือว่าจะเติม ID อื่นก็ได้นะครับผม อันนี้ก็รอชมนะแล้วก็แพ็กเกจขนนกครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมถ้า ID ไหนเติมไปแล้วเนี่ย ID ไหนเติมไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเติมไม่ได้นะครับผมหรือว่ารับรางวัลไม่ได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะส่ง ID ไหนมาก็ได้นะครับที่ยังไม่มียังไม่เคยเติมแพ็คเหล่านี้นะครับผมนะครับเพื่อรับรางวัลนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ อยากร่วมเล่นกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวผมโพสต์ลงเพจเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากเติมเกมในราคาที่ถูกนะครับผมเติม ruby เติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกนะครับผมก็ถ้าคิดว่าร่วมกิจกรรมเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับผมก็ ลองเติมได้นะสำหรับใครที่มีงบจัดนะครับผมก็นะครับเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกนะครับผมเติม ruby ในราคาที่ถูกนะครับผมแพ็กเกจใหม่นะครับที่มาเนี่ยนะครับถ้าเติมเองเนี่ยมัน849 บาทเลยนะแต่ถ้าเติมกับเพจผมเนี่ยนะครับแค่449 บาทเองครับผมนะครับก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วมีแพ็กเกจต่างๆอีกมากมายนะผมใครที่อยากเติมแพ็กเกจไหนนะครับก็สามารถทักแชทเพจมาได้24 ชั่วโมงเลยนะครับผมถ้านอนแล้วอาจจะไม่ได้ตอบนะครับผมโอเคนะครับผมสรุปนะครับกติกานะครับก็คือ1นะครับกดไลค์นะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดไลค์เพจนะครับผมแล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับผมกดเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะ2นะครับก็คือ ยังไงดีผมลืมแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยนะนะครับแล้วก็จะมีคำใบ้นะครับให้ทายนะครับก็คือให้ทายเนี่ยว่าผม3,300ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นเลขที่สวยมากๆนะครับว่าตอนเวลาไหนนะครับคำใบ้ก็คือเที่ยงถึงบ่าย 3นะครับผมโอเคตอบได้คนละ2เวลานะครับผมโอเคไม่นับไม่รวมวินาทีนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่อยากเติมแพ็กเกจนะครับก็ขอฝากร้านไว้ด้วยละกันนะครับผมก็ ขอไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อเอาแพ็คดีนะผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจแล้วลิงก์กลุ่มไลน์ไว้ให้เลยนะครับผมใครที่อยากร่วมกิจกรรมแล้วอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมโอเค คลิปนี้นะครับก็กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าคุณอยากร่วมกิจกรรมนะครับผม คุณอาจจะได้รับรางวัลก็ได้นะครับผมถ้าใครตอบถูกนะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนโอเคนะครับอย่าลืมไปเริ่มกิจกรรมเยอะๆนะครับผมโอเคแจกเยอะจริงนะครับผม ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับกดไลค์ถึง100ไลค์ด้วยนะครับผม